ตอนนี้นะคะถ้าอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วนะคะการกระทำแบบไหนนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีนะคะวันนี้นะคะเก๋มี4อย่างจะมาบอกค่ะข้อแรกนะคะเชื่อไหมคะว่าการคิดบวกนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นจริงๆแล้วการคิดบวกจะทำให้เรา 1. ลดความระแวง 2. ลดความขี้หึงและหลากหลายอย่างที่มันเป็นอารมณ์ด้านร้อนนะคะถ้าเราคิดใจเขาใจเราจริงๆใครนะคะที่เวลาเราต้องการมีใครสักคนเนี่ยเราก็ต้องการที่จะอยู่ใกล้กับคนที่เราอยู่แล้วมีความสุขเราอยู่แล้วมีความเย็นเข้ามาไม่ใช่ความร้อนในร่างกายนั่นเองนะคะฉะนั้นการคิดบวกนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นแน่นอนค่ะข้อที่2การสื่อสารนะคะการสื่อสารใช่ไหมคะว่าทำไมสำคัญถึงทำให้ชีวิตคู่ไปกันรอดหรือว่าดีนะคะเพราะว่าหลายๆคู่นะคะพอเราไม่ได้สื่อสารทำให้อีกฝั่งนึงนะคะเราคิดไปเองว่าเขาคิดแบบนี้หรือเราคิดไปเองนะคะหรือเขาคิดไปเองเนี่ยมันจะทำให้การกระทำจริงๆแล้วนะคะเกิดการสื่อสารเนี่ยทำให้มีปัญหาฉะนั้นต่อไปนี้นะคะเรามีอะไรอยู่ในหัวนะคะเรารู้สึกยังไงหรืออะไรยังไงอยากให้เขาเป็นยังไงความคิดเราเป็นยังไงสิ่งที่เราแย่ที่สุดวันนี้เราแย่นะหรืออะไรลองสื่อสารดูแต่สื่อสารแบบไม่หวังผลตอบแทนว่าเขาจะทำอะไรกลับมานะคะแค่เราลองสื่อสารว่าสิ่งที่เราคิดเป็นไงตัวตนเราเป็นไงแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสื่อสารกลับมาแล้วก็ค่อยเรียนรู้และปรับกันไปแค่นั้นแหละค่ะชีวิตก็จะดีขึ้นค่ะข้อที่3นะคะนั่นคือการเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะเวลาเรามีคู่เราก็อยากจะได้กำลังใจซึ่งกันและกันการให้กำลังใจมีหลากหลายแบบนะคะอย่างที่บอกนะคะอย่างข้อเมื่อกี้คือการสื่อสารก็เป็นหนึ่งในการให้กำลังใจหรือบางทีนะคะแค่กลับมาแล้วเราให้น้ำเขาดื่มนะคะหรือว่ากอดเขาหรือว่าทำให้เขามีความสุขหรือว่าให้กำลังใจเขาหรือว่าคอยพยายามพยุงในความคิดหรือความรู้สึกเขานะคะเชื่อเถอะค่ะว่าเขาไปไหนไม่รอดหรอกค่ะค่ะและข้อสุดท้ายนะคะนั่นเป็นข้อที่ง่ายมากเลยค่ะนั่นคือการเป็นตัวเองค่ะบางทีนะคะคนเราหลายคนนะคะพอเราอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วเรากลายเป็นว่าพยายามที่จะลืมความเป็นตัวเองและเป็นคนอื่นเพื่อให้คู่ของเรามีความสุขแต่เชื่อไหมคะว่านั่นคือการที่เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ดีเลยเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะกลับมาเป็นตัวเองฉะนั้นเราเป็นตัวเองตั้งแต่ต้นนะคะเราให้สเปซของกันและกันนะคะเราให้สเปซของเขาเราให้สเปซของเรามีเวลาที่จะไปทำกิจกรรมของตัวเองบ้างอยู่กับเพื่อนของตัวเองบ้างอยู่สังคมของตัวเองบ้างและนั่นมันจะไป work นะคะอย่าลืมนะคะว่าความสัมพันธ์มันจะมีโลกของเขาโลกของเราแล้วก็โลกของคนสองคนมันถึงจะอยู่กันได้นะคะ